ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ, ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າເດີນທາງເຂົ້າມາຈັງຫວັດໜອງຄາຍ. ອອກຈາກອຸດອນເດີນທາງມາໜອງຄາຍ ເພື່ອມາວຽກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ, ເຖິງຊິແມ່ນວັນອາທິດ ແມ່ນວ່າບໍ່ມີວັນຢຸດລາຊະການແລ້ວເນາະ, ເພາະວ່າເຮັດວຽກເຮັດງານແບບເອກະຊົນເດ້ ສ່ວນຕົວ. ວັນເສົາວັນອາທິດນີ້ບໍ່ມີພັກບໍ່ມີຢຸດ. ຮອດໜອງຄາຍແລ້ວ. ຕອນນີ້ເຂົ້າມາເນາະ ເຂົ້າມາຊານເມືອງໜອງຄາຍແລ້ວ, ຈຸດຕວດໜອງສອງຫ້ອງເນາະ ຂອງເມືອງໜອງຄາຍ. ນີ້ ຕອນນີ້ຢູ່ຊ້າຍມືເພິ່ນກຳລັງດູດປົວແປງສະຖານທີ່ ເພິ່ນວ່າຊິເຮັດຫຍັງເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນວ່າຈຸດຕວດ ເປັນ ຄັນຊິວ່າຈຸດຕວດຊາຍແດນກໍວ່າແມ່ນແຫຼະ, ຈຸດສະກັດເນາະ ໜອງສອງຫ້ອງ. ຕົງໄປແມ່ນໄປໜອງຄາຍ, ຄັນລ້ຽວຊ້າຍແມ່ນໄປຈັງຫວັດເລີຍ ໄປທ່າບໍ່ ສີຊຽງໃໝ່ ໄປຊຽງຄານພຸ້ນແຫຼະ. ລ້ຽວຊ້າຍຕົງທາງໜ້າ ໄປຊື່ແມ່ນເຂົ້າໄປໃນເມືອງໜອງຄາຍ. ລ້ຽວຊ້າຍຢາກໄປວັດຫີນໝາກເປັງກໍໄດ້, ວັດພະທາດບັງຄວນກໍໄດ້, ມີແຕ່ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍບ່ອນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ໄປສີຊຽງໃໝ່ ໄປທ່າບໍ່ ໄປຊຽງຄານ ແລ້ວກໍຮອດຈັງຫວັດເລີຍພຸ້ນລະ ຄັນລ້ຽວຊ້າຍໄປນີ້ນະ. ຂວາມືແມ່ນໂຮງຮຽນລາຊະປະຊານຸເຄາະ 14 ເລກທີ 14. ອັນນີ້ສີ່ແຍກໜອງສອງຫ້ອງ. ຕາມເສັ້ນທາງມິດຕະພາບທາງຫຼວງແຫ່ງຊາດໝາຍເລກ 2. ມຸ່ງໜ້າເຂົ້າສູ່ໜອງຄາຍ.
อีกต่อไป บันดาท่านผู้ชมก็จะได้เห็น ทางเลี่ยงเมืองเนาะ ของจังหวัด หนองคาย ซึ่งเพิ่นกำลังมีการ อัปเกรดยกระดับ เนาะ เป็นทางยกระดับข้าม ทางรถไฟเนาะ แล้วก็สิเฮ็ดทางยกระดับเพื่อมุ่งหน้าไปเบื้องขวานั้นแม่นไป จังหวัดบึงกาฬ เบื้องซ้ายมันจะไป ขัวมิตรภาพลาวไทยเนาะ คันไปซื่อจึงว่าแม่นไป เข้าไปในตัวเมืองหนองคาย ซึ่งแม่นจะในโอกาสต่อไป หรือว่าในอนาคต หรือว่าท้ายปีนี้ ถือว่าจะใช้ได้ ถือว่าเป็นทางยกระดับ จะบ่ได้มาผ่าน ไฟดอกไฟแดง บ่มีไฟแดง ถือว่าใครอยากไปทางใดเส้นใดก็ ไปได้หมดเนาะ บ่ต้องมาจอดไฟแดง รถไฟก็ แล่นไปปกติ บ่ได้มีจอดไฟแดง เพื่อว่าให้รถจอดหยุดจอดเนาะ ตอนนี้หั่น ต้องมีไฟแดงถ้ารถไฟมาเนาะ ทางรถ แล่นนี่ก็ต้องได้หยุดให้รถไฟไปเนาะ ตอนนี้นี่ เพราะว่าเส้นทางเพิ่นกำลัง การทำการก่อสร้างอยู่ มันบ่ทันสำเร็จ คาดว่าท้ายปีนี้อาจจะสำเร็จ หรือว่ากลางปีหน้าจะได้นำใช้ เนาะ นี่ เห็นป้ายสีส้มๆ แล้วแม่นป้ายเพิ่นหมายไว้ว่า แม่นเขตเบี่ยงขัว เขตก่อสร้างต่างๆ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดหนองคายเนาะ นี่ถือว่าเป็นบริเวณเขต ยังอยู่ในเขตก่อสร้างของโครงการพัฒนาตัวเมือง ของจังหวัดหนองคาย เนาะ ซึ่งแม่นสร้างเส้นทางยกระดับ เนาะ เพื่อ ข้าม ทางรถไฟเนาะ นี่แหละ รถไฟเขาเจ้าสิไปทางซ้าย เพื่อไปหาขัวมิตรภาพ ลาวไทยเนาะ นี่เห็นนำกันเนาะ กำลัง ทำการก่อสร้าง ขวามือหั้นน่ะแม่นเพิ่นกำลังเฮ็ดสะพานยกระดับมาฮอดครึ่งทางแล้ว จากจังหวัดบึงกาฬ ซ้ายมือนี่แม่นถนนที่จะข้ามไป ข้ามทางรถไฟเพื่อไปหาสะพานมิตรภาพลาวไทยเนาะ ซ้ายมือ ตอนนี้ยังไปบ่ได้ จึงค่อยได้มาเลี้ยวซ้ายอยู่พี้เนาะ ส่วนเสา ตม. เห็นมีสามต้นเรียงกันหั้น แม่นสองต้นใหญ่หั้นแม่นเพื่อฮองรับเนาะ ถนนยกระดับไปกลับระหว่างบึงกาฬและขัวมิตรภาพลาวไทย ส่วนต้นน้อยๆ ที่สามหั้นก็แม่นเส้นทางจากขัวมิตรภาพลาวไทยเพื่อโค้งไปหาจังหวัดอุดรเนาะ ตามเส้นทางมิตรภาพทางหลวงหมายเลข 2 นี่แหละทางรถไฟเพิ่น ทุกอย่างเพิ่นเฮ็ดยกระดับข้ามทางรถไฟตัวนี้แหละ ท่านผู้ชม นี่แหละ นี่ทุกอย่างข้ามทางรถไฟตัวนี้ เห็นบ่ ซ้ายมือเป็นทางยกระดับ ถือว่าจากอุดรสิไปหาขัวมิตรภาพลาวไทย ส่วนสองต้นซ้ายขวานี่ละแม่นทางไปและทางมาจากบึงกาฬหาสะพานมิตรภาพลาวไทย อยู่ทางขวามือน้อยๆ แม่นทางจากขัวมิตรภาพลาวไทยสิไป สิเกี่ยวเข้าไปกลับเข้าไปในเมืองหนองคายเนาะ เท่านั้นแหละเนาะ ก็มีอีกเส้นหนึ่ง เฮาบ่เห็นก็เลย เขาเจ้าก็สิบ่ได้เว้าให้ฟังเนาะ เส้นที่ว่าจากอุดรก็สิเกี่ยวไปหา สิข้ามไปหา มุ่งหน้าไปหาจังหวัดบึงกาฬหั้นเนาะ อันนี้ถนนถือว่าเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นว่าถนนอันมิตรภาพแล้วเนาะ ทางหลวงหมายเลข 2 แล้วตัวนี้ ทางเข้าไปตัวเมืองอุดรหั่น ตัวเมืองหนองคายหั่นล่ะแม่นเส้นทางอาจจะเป็น 211 หรือหยังไปแหละเนาะ บาดนี้นะ ถือว่าเพิ่นเปลี่ยนตัวนี้มากลายมาเป็นเส้นทางมิตรภาพทางหลวงหมายเลข 2 แล้วเนาะ บาดนี้นะ เส้นทางที่เขาเจ้าขับรถอยู่ เพื่อมุ่งหน้าไปหาสะพาน หรือว่าขัวมิตรภาพลาวไทยนี่ บริเวณหนทางเพิ่นบ่เฮ็ดกว้างขวาง สี่เลนแล้ว นี่เพิ่นสิเฮ็ดตื่มอีกให้ได้แปดเลน หรือว่า 10 เลนพุ้นล่ะ เบื้องต้นเพิ่นอาจจะเฮ็ดแปดเลนก่อน แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดอันนั้น บ่อนพักรถเนาะ บ่อนพักรถเด้อ นี่ เฮ็ดบ่อนพักรถ จุดพักรถบ่ ป้ายสีฟ้าเพิ่นว่าจุดพักรถ ໃນບໍລິເວນຊ້າຍມືນີ້ແມ່ນຈຸດພັກລົດ ຂວາມືກໍແມ່ນພັກລົດຄືກັນ ອາດຈະແມ່ນຂອງບໍລິສັດເອກະຊົນບໍ່ ຫຼືວ່າບໍລິສັດໂລຈິສຕິກຕ່າງໆ. ຕໍ່ໄປແຖວນີ້ກໍຊິເປັນບ່ອນເນາະ ເປັນບ່ອນຈຸດໂລຈິສຕິກເນາະ ຕ່າງໆຂອງອັນນັ້ນ ລົດຂົນສົ່ງເພື່ອຕຽມເນາະ ໄປຂ້າມໄປຝັ່ງ ສປປ ລາວເນາະ ຫຼືວ່າລົດທີ່ວ່າມາຈາກຝັ່ງ ສປປ ລາວ ຂ້າມມາແລ້ວກໍມາພັກຢູ່ນີ້ກ່ອນທີ່ຈະເດີນທາງໄປຫັ້ນມານີ້ເນາະ ເພາະວ່າລົດນີ້ມັນມາໄດ້ຕະຫຼອດ 24 ຊົ່ວໂມງ ແຕ່ວ່າຂ້າມດ່ານຂົວມິດຕະພາບລາວໄທມັນໄດ້ຕັ້ງແຕ່ຕອນເຊົ້າ 8 ໂມງເນາະ ຫາ 11 ໂມງ ແລ້ວຕອນແລງເນາະ ຕອນແລງກໍອາດຈະບ່າຍໂມງຫາ 3-4 ໂມງ 5 ໂມງຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ ຫຼືວ່າແຕ່ 8 ໂມງຫາບ່າຍ 4 ໂມງຊີ້ ມັນກໍເລີຍເປັນບໍ່ແມ່ນ 24 ຊົ່ວໂມງເນາະ ດຽວນີ້ຫັ້ນນະ. ຄັນບໍ່ແມ່ນ 24 ຊົ່ວໂມງ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ການສັນຈອນຕ່າງໆ ລົດທີ່ວ່າມາຕອນເດິກກາງຄືນກໍຕ້ອງໄດ້ຈອດພັກເນາະ ຢູ່ນີ້ ເພື່ອວ່າຕຽມຕົວ ມື້ຕື່ນເຊົ້າມາ 8 ໂມງຫັ້ນໄດ້ຂ້າມໄປເນາະ. ແຕ່ລະມື້ລະມື້ລົດມັນກໍຕ້ອງມາອັ່ງອໍຢູ່ນີ້ຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍເນາະ. ອັນມັນກໍເລີຍຕຽມແຜນໄວ້ ເຮັດບ່ອນພັກລົດໄວ້ໃຫ້ແກ່ເນາະ ບັນດາລົດຂົນສົ່ງເທຣເລີຕ່າງໆຫັ້ນແຫຼະ ເພື່ອມີໂອກາດໄດ້ມານອນພັກຜ່ອນຢູ່ແດ່ເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍລົດເທຣເລີເຂົາເຈົ້າຫັ້ນຈະບໍ່ໄປນອນຢູ່ໃສ ເຈົ້ານອນເຝົ້າລົດເຂົາເຈົ້າເນາະ ນອນຢູ່ກັບລົດເລີຍ ເພາະວ່າລົດເທຣເລີເປັນຄັນໃຫຍ່ ດ້ານຫຼັງຄົນຂັບຫັ້ນມັນເປັນບ່ອນນອນ ສາມາດນອນໄດ້ແບບສະບາຍ ມີແອ ມີຫຍັງຄົບຖ້ວນເນາະ ສະດວກສະບາຍເນາະ ສະດວກສະບາຍກວ່າໂຮງແຮມຊ້ຳຫັ້ນນາ. ນີ້ແມ່ນສີ່ແຍກເນາະ ຢູ່ຂວາມືແມ່ນຕະຫຼາດແຈ້ງສະຫວ່າງເນາະ. ນີ້ ເອົາ ເບິ່ງໄປທ່ານຜູ້ຊົມ. ກຳລັງມີການປັບປຸງປົວແປງ ຊະ ບາງຢ່າງມັນກໍບໍ່ສະດວກປານໃດ ກໍເພາະວ່າມັນມີການປັບປຸງປົວແປງ ເສັ້ນທາງກໍເປິເປື້ອນແດ່ ເພາະວ່າລົດມັນແລ່ນຕາມນີ້ເດ້ເນາະ ລົດຢຽບດິນລູກລັງ ແລ້ວກໍມາຢຽບໃສ່ຫົນທາງ ມັນກໍເປື້ອນເນາະ. ຂອງທຳມະດາລະ ເວລາໃນໄລຍະການກໍ່ສ້າງ ມັນກໍຈະຕ້ອງ ມີການບໍ່ມີຄວາມສະດວກແດ່ເນາະ ໄດ້ອົດທົນເອົາ. ອີກປີໜຶ່ງກໍຖືວ່າເສັດຮຽບຮ້ອຍ ສວຍງາມ ຈົບງາມແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ນີ້ ເຫັນຊ້າຍຂວາມີແຕ່ລົດບັນທຸກ ທີ່ວ່າລົດຂົນສົ່ງທີ່ວ່າຕຽມເອົາເຄື່ອງສິນຄ້າອຸປະໂພກບໍລິໂພກ ເຄື່ອງກໍ່ສ້າງຕ່າງໆ ໄປ ຂ້າມໄປຝັ່ງລາວເນາະ. ແລ້ວມີຈຳນວນໜຶ່ງທີ່ວ່າເປັນລົດເປົ່າຫັ້ນ ເຂົາເຈົ້າຕຽມຂ້າມໄປຝັ່ງລາວ ເພື່ອໄປເອົາສິນຄ້າຢູ່ຝັ່ງລາວເນາະ ເພາະວ່າດຽວນີ້ລົດໄຟຄວາມໄວສູງມັນກໍມີມາແລ້ວ ມັນກໍມີສິນຄ້າມາຫຼາຍເນາະ ຕ້ອງໄປຮັບເອົາ ເພາະວ່າລົດໄຟບໍ່ສາມາດທີ່ຈະຂ້າມມາໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າລາງລົດໄຟມັນຂະໜາດບໍ່ເທົ່າກັນ ເຫັນບໍ່ ເຫັນນຳກັນ ເຕັມລົດ ອັນໃດວ່າງ ຄັນໃດວ່າງແລ້ວມັນຊິຂ້າມໄປເອົາ ຄັນໃດເຕັມແລ້ວຊິໄປສົ່ງສິນຄ້າບໍ່ ອັນໃດເປີດປະຕູໄວ້ແລ້ວແມ່ນວ່າງແລ້ວຫັ້ນນະ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຊິຕຽມໄປເອົາສິນຄ້າຢູ່ຝັ່ງລາວພຸ້ນລະ. ຈອດລຽນແຖວ ເພາະວ່າວັນອາທິດເພິ່ນອາດຈະບໍ່ເຮັດວຽກ ບໍ່ເຮັດວຽກເພິ່ນກໍໄດ້ຈອດຄ້າງຄືນໄວ້ເນາະ ຈົນກວ່າມື້ວັນຈັນຈຶ່ງຄ່ອຍຊິໄດ້ເນາະ ໄປເອົາເຄື່ອງເນາະ. ນີ້ ຂ້າງໜ້າພຸ້ນລະແມ່ນດ່ານມິດຕະພາບ ດ່ານຂົວມິດຕະພາບລາວໄທເນາະ. ໂອ້ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຊິຍຸຕິເທົ່ານີ້ເນາະ ກ່ອນສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ. ໂຊກດີ ໂຊກດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆຄົນເດີ.